ไปเที่ยวเกาะล้านกันนะคะเกาะล้านพัทยาตอนนี้กำลังเดินทางค่ะ เดินทางขึ้นเรือคนเยอะมากเพราะวันนี้เป็นวันแรงงานแห่งชาติแรงงานแห่งชาติวันที่2 พฤษภานะคะวันนี้เป็นวันรวยของหลายๆคนอีกด้วยนะคะน้ำใส ใสพี่น้องน้ำใสคัก นะ น้ำใสมากสปีดโบ๊ทว้าวใครชอบความท้าทายตื่นเต้นก็ไปสปีดโบ๊ทนะคะหลายลำค่ะสปีดโบ๊ทไปกลับ300ก็ไม่แพงนะคะเร็วแต่ว่าเรานั่งเรืออันนี้ก็ ชมธรรมชาติชิลๆไปด้วยนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะรอบๆพัทยาโอ้ยสวยงามค่ะเป็นเมืองท่องเที่ยว รายได้เข้าประเทศ เยอะแต่ละปีนะคะนักท่องเที่ยวเยอะค่ะ ท่องเที่ยวหลายค่ะน้ำก็ใสใสเด้อพี่น้อง พัทยาน้ำใสมาก สุดยอดเลยนะคะ บรรยากาศ คนก็หลายหลายไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อินดี้ ยิ้มหวานหน่อยอินดี้ยิ้มหวานหน่อย เอาเดี๋ยวยิ้มหวานหน่อยโอ้ยสายตาบายบายจุ๊บจุ๊บ อย่าปล่อยให้ฉันเหี่ยวใจ น้ำสีฟ้าครามค่ะสวยสวยบรรยากาศก็ดีเฉพาะนักท่องเที่ยวเขา มาเที่ยวแต่พัทยาเพราะว่าน้ำมันใสมันสวยนะคะน้ำใสน้ำสวยเย็นดีมากวันนี้อากาศคงร้อนตับแลบแน่นอนเลยนะคะ ดวงอาทิตย์มันนะเมื่อแน่ใจดวงอาทิตย์โอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดความร้อนเลยนะคะ แต่เราก็ไม่หวั่นนานๆมาทีปีละครั้งนะคะปีละครั้ง ปีละเทือปีละเทือ สุดยอดเลยนะคะ ปีละครั้งนะคะโอ้ยป้า ตะเว้นกะฮ้อนป้าก็สวยน้ำก็สวยใสน่าเล่น สวยใสน่าเล่นมากทริปนี้คนเยอะเพราะมันเป็นวันหยุด2 พฤษภาวันแรงงานเนาะค่ะเนาะ เด็กเล็กเด็กน้อยกับพาลูกพาเต่ามาเล่นน้ำเนี่ยแหละไปเกาะล้านว่าน้ำใสใสเคยไปแล้วครั้งหนึ่งเกาะล้าน ไปอีกนะคะไปอีกเพราะว่ามันสวยน้ำสวยมาก นั่งเรือชิลๆบรรยากาศสุดยอดเลยนะคะ เอาบรรยากาศการเดินทางไปเกาะล้านมาฝากนะคะ เดี๋ยวถึงเกาะล้านแล้วเราจะ อัปเดตกันอีกทีหนึ่ง